สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ คลิป Q&A ถามตอบ EP ที่ 2 แล้วนะครับ น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วก็คือ คัดเลือกคำถามนะครับ มาได้ประมาณนี้ที่ยังไม่ซ้ำกับ EP แรกนะครับ ก็ วันนี้มากับ หนุ่มน้อยหน้ามนทั้งสองคนนะครับเจ้าแสบนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยใน EP ที่ 2 นะครับ ยุคสมัยพี่เอกตอนเด็กๆพี่เอกเคยเล่นเกมอะไรมาบ้างครับพี่เอกเคยเล่นเกมอะไรมาบ้างครับผมเพิ่งมาเล่นเกมเองนะ เพิ่งมาเล่นเกมตอน ไม่เด็กนะ ก็เล่นมาตั้งแต่แบบ ช่วงนั้นที่เล่นเกมแรกเลยน่าจะเป็น Red Alert มั้งใช่ป่ะ ทุกคนเคยเล่นป่ะ Red Alert ที่สร้างฐานทัพและถล่มกันอ่ะพวกยูริพวกอะไรประมาณนั้นน่ะนั่นแหละครับก็จะเป็น Red Alert เกมแรกมั้งที่ผมเคยเล่นนะครับแล้วก็จะมาเป็น H1 ก็เคยเล่นนะครับแล้วก็จะมาเป็น Infestation Thailand ตอนนั้นที่ กำลังบูมนะครับก็จะมาเล่นช่วงนั้นแหละนะครับถึง จะมาเล่น PUBG Dead Pie ก็เล่นมาเรื่อยๆครับเล่นมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับแต่คือถ้าเราเล่นมากที่สุดเล่นบ่อยที่สุดน่าจะเป็น WarZ นะครับ Infestation Thailand นั่นแหละครับน่าจะประมาณนั้นน่าจะ WarZ นะครับที่เล่นมากสุดจนมาจบที่เนี่ย Dead by ครับนะโอเคครับเดี๋ยวเราไป คำถามที่2เลยเดี๋ยวผมต้องเลื่อนแป๊บนึงนะ รู้จักกัปตันแจ็คได้ไงครับผมติดตามตอนลุงเอกอยู่ทีมรักเขาไหมนั่นแหละครับเป็นจุดกำเนิดของการเล่น Dead by Daylight ก็ตอนเล่น Infest เนี่ย WarZ เนี่ยผมอยู่ที่เดียวกับกัปตันแจ็คนะครับ คือเล่นด้วยกันมาตั้งนานแล้วดูน้อง stream อยู่ใช่ไหมเราก็ไปดูพอหลังมาเห็นน้องเล่น Dead by ผมเกมอะไรวะมันน่าเล่นดีวิ่งวิ่งพับไม้วิ่งหนีผีอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเล่นดีนั่นแหละ เล่า นั่นแหละครับก็ประมาณนี้ก็เลย ซื้อมาเล่นเห็นกัปตันแจ็คเล่นซื้อมาเล่นครับแล้วเรารู้จักเขาอยู่แล้วใช่ป่ะ ก็แบบ มาเล่นด้วยกันแล้วก็นั่นแหละครับ เล่นกับกัปตันแจ็คไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีแข่งทัวร์หนึ่งของอารีฟีนเขาชวนกัปตันแจ็คเป็นทีมเชิญไปเล่นนั่นแหละ พากัปตันแจ็คได้ที่2กัปตันมาถามอ่ะพี่ไปแข่งไหมไปแข่งเนี่ยแล้วเราอ่ะไม่เก่งบอกพี่ไม่เก่งนะ แบบไม่เป็นไรพี่คนดูเขาอยากดูให้เราเขาอยากไปเชียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปแข่งได้ที่2เฉยเลยเว้ย ได้ที่2เฉยเลยทัวร์นั้นน่ะ เป็นการแข่งทัวร์ที่เป็นงานเป็นการครั้งแรกของผมเลยของกัปตันแจ็คของทุกคนน่ะกัปตันแจ็คอลิสทีวีทูริจินอน killer ตอนนั้นน่าจะเป็นลิกกี้น่าจะเป็นลิกกี้นั่นแหละครับก็แจ็คกับเจคู่แฝดอยู่แล้วใช่ไหมเจอลิสกับแจ็ค กัปตันแจ็คอะคู่แฝดกันอยู่แล้วนั่นแหละก็รู้จักกันมานานแล้วครับตั้งแต่เล่นบอซีแล้วนั่นแหละก็มาแข่งด้วยกันได้ที่2ครับนั่นแหละครับก็คือ การที่รู้จักกัปตันแจ็คมาก็เล่น WarZ แล้วก็มาเล่น Dead by ด้วยกันแข่งด้วยกันนี่แหละครับถึงรู้จักกันนานมากแล้วนะนานมากแล้วหลายปีแล้ว โอเคครับต่อไปคำถามต่อไปนะ อยากรู้เส้นทางการเป็นสตรีมเมอร์ก็นั่นแหละผลการเล่นกับกัปตันแจ็คมาได้ที่2แล้วคนก็รู้จักโซมาเรื่อยๆรู้จักมาคือใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็นิดหน่อยใช่ป่ะมีไปแบบ ไป เป็นสีสันในทัวร์มาเขาก็รู้จักคือใครว่าเล่นอะไรแบบขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยก็เลยมาเล่น stream เล่นใน Facebook ขำๆ stream เล่นใน Facebook ขำๆเลยขำๆแบบไม่ได้จริงจังอะไรเลยนั่นแหละครับแล้วก็เสร็จปุ๊บก็เล่นมาเรื่อยน้องบอกพี่ลองมา YouTube ไหม อ่ะลองมา YouTube คนดูก็เริ่มมีใช่ป่ะพี่ลองทำ donate ไหมน้องเสนอมาบอกเอาหัวจะ stream ขำๆนะอะไรเงี้ยอ่ะลองทำอ่ะคุณเริ่มสนับสนุนเมื่อก่อนคอมผมกากมาก กากจัดเลยคือแบบโอ้โห i3 การ์ดจอไม่มีการ์ดจอใช้ การ์ดจออะไรผมจำไม่ได้นะใช้โปรแกรมการ์ดจอ stream อ่ะ นั่นแหละครับแล้วก็มาเรื่อยๆคน donate จนมาได้คอมที่ดีเลยแหละนะครับก็มาทำ YouTube เรื่อยๆทำไปเรื่อยแต่ปุ๊บน้องแนะนำพี่ลอง Twitch ไหมลูกเล่นมันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมา Twitch จนมาถึงใน Twitch ก็เนี่ยจนมาถึงทุกวันนั้น3 ปีแล้วครับใน Twitch ทำมาเรื่อยๆนะ นั่นแหละครับก็คือเส้นทางอยู่การเป็นสตรีมเมอร์ก็คือเริ่มจากการเล่นด้วยกันกับกัปตันแจ็คเนี่ยแล้วก็ stream มาเรื่อยไปแข่งแล้วคนรู้จักอย่างเงี้ยแล้วก็ stream มาเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้ครับทำคลิปลง YouTube ด้วยแล้วก็ stream หลักในช่อง Twitch ด้วย1 ทุ่มของทุกวันนะครับประมาณนี้เองนะ โอเคครับเดี๋ยวไปการถามข้อต่อไปนะนี่ก็ดิ้นไม่หยุดเลยอ้วนอ่ะ ที่เริ่มเล่นเกม Dead by Daylight ช่วงไหนครับแล้วจุดเริ่มต้นของการจุกมาจากไหนก็นั่นแหละครับเกมออกมาแรกๆเห็นกัปตันแจ็คเล่นนะครับมาเหมือนข้อต่อจากข้อนั้นเห็นกัปตันแจ็คเล่นมาด้วยกันแล้วก็เล่นมาจนปัจจุบันนะครับปี 2016 เลยนั่นแหละครับเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนั่นแหละ การจุกก็ส่วนมากผมก็อย่างที่คลิปแรกที่บอกไปดูนักล้ากับมิโนรุช่วงนั้นพีคเลยโนสกอร์นั่นแหละครับแล้วก็ดูเขาสองคนมาต่อไปข้อต่อไปเลยเนาะ อยากรู้ว่าตอนพี่เอกเห็น Dead by Daylight เปิดตัวครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงและทำไม มาตั้งหลักปักฐานกับเกมนี้ ผมมองว่ามันสนุกนะ มันเป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนได้4คนแล้วก็ มันสนุกใช่ นะ นี่มันผมมองว่ามันสนุกนะ สนุกเป็นเกมที่สนุกน่าเล่นดีนะครับแบบ มันก็อัปเดตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้มันไม่ตายอ่ะมันไม่ตายมันเกมที่ไม่ตายเพราะอะไรวะเพราะมันอัปเดตเรื่อยๆอัพตัวนู้นเข้ามาอัพตัวนี้มาอัพแก้บั๊กเก่าอัพบั๊กใหม่อะไรเงี้ยมันเลยอยู่ได้ครับประมาณนี้นะไว้ของหันต่อไปเลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าอะไรสนใจให้พี่เอกเล่นเกม Dead by นี้ครับแล้วเพราะอะไรทำไมถึงยังเล่นเกมนี้จนถึงปัจจุบันก็อย่างที่บอกครับเล่นกับเพื่อนพี่น้องที่รู้จักกันแล้วมันสนุกก็เลยเล่นต่อไปนะครับเหมือนข้อที่แล้วเลยโอเคไปข้อต่อไปเลยแล้วกันนะ อยากรู้วันเกิดพี่ครับขอวันเดือนปีครับพี่เกิด5สิงหาครับ2529นะครับปีนี้ก็35ถึงสิงหาก็35แหละนะครับผมปีนี้5สิงหา2529นะครับผมโอเคขอไปข้อต่อไปเลยแล้วกันเนาะ วงดนตรีที่ชอบฟังคือวงอะไรครับพี่ถ้าทุกคนเข้าไปดูผม stream ใน Twitch ทุกวันน่าจะรู้เพราะผมเปิดบ่อยมากเปิดทุกวันจริงๆนะครับผมชอบฟัง Silly Fools ครับฟังอยู่อย่างนั้นแหละฟังทุกวันจะพาคนดูติดไปด้วยแล้วนะครับใน stream ทุกวันคือต้องเปิดครับถ้าใครเข้าไปน่าจะรู้ดีนะครับผมไงผมขอไปข้อต่อไปเลยเนาะ พี่เคยเล่นเกมแบบโซโล่แล้วต้องแบกทีมบ้างไหมครับ แบบกดโซโล่มาคนเดียวเลยอะครับ ทุกคนนะครับเข้าไปในช่อง YouTube นะเข้าไปในช่องผมแล้วกดที่ playlist นะครับแล้วก็จะมี เกมโซโล่นะครับ no perk no add on no item ตั้งแต่ rank 20 ไปจนถึง rank 1 เข้าไปดูได้ครับเข้าไปในช่องผมนะครับกดที่ playlist แล้วมันก็จะมี playlist ของ It Air Challenge นี้อยู่นะครับ no perk no add on no item ตั้งแต่ rank 1เอ้ย rank 20 ไปจนถึง rank 1นะครับลองไปกดดูขออนุญาตไปข้อต่อไปเลยนะ คุยอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยดิ สมมุติถ้าไม่มีเกม Dead by แล้วพี่เอกจะ stream เกมนะโอเคฮะ เขาจะคุยแป๊บนึงครับทุกคน เงียบนะเพราะพูดแล้วนะสมมุติถ้ามีเกม Dead by แล้วพี่เอกจะ stream เกมไหนเป็นตัว main แทน Dead by ผมเล่นหลายเกมนะตอนนี้แต่ผมแค่ทำคลิป Dead by ลงช่อง YouTube อย่างเดียว Apex ก็เล่น PUBG ก็เล่น Dead by อุ้ยหลายเกมตอนนี้เล่นหลายเกมมากครับกับมาร์ตี้กับสเนปนะครับตอนนี้เล่นหลายเกมคือไม่ได้เล่นแต่ Dead by ละ Home Sweet Home ก็เล่น Apex PUBG คือเล่นหลายเกมครับแต่คือไม่ได้ทำเกมอื่นลง YouTube แค่นั้นเองนะครับผมทำแต่ Dead by เกมขอข้อต่อไปนะครับโอ้ สำหรับพี่เอกเกมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จเป็นยังไงทำให้คนดูยิ้ม ทำให้คนดูยิ้มทำให้คนดูสนุกไปกับการเล่นของเราครับนั่นแหละมันคือ การประสบความสำเร็จของผมแหละนะครับในการเป็นเกมเมอร์ในการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยคนดูต้องสนุกและขำไปกับมัน นะผมเอ้าอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะลูกอ่ะ หิวหัวหาวอีกแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวไปข้อต่อไปเลย อยากให้พี่รีวิวตัวเองในฐานะสตรีมเมอร์ที่มีบทบาทเป็นพ่อคนหรือหัวหน้าครอบครัว เราต้องทำทุกอย่างอยู่แล้วใช่ปะล่ะหัวหน้าครอบครัวครับคือผมทำทุกอย่างแหละการเป็นสตรีมเมอร์ก็ทำให้คนดูเนี่ย สนุกแล้วหัวเราะแล้วก็ยิ้มให้กับเราอยู่แล้วใช่ป่ะการทำนั่นแหละคือเป้าหมายของสตรีมเมอร์แล้วก็บทบาทความเป็นหัวหน้าครอบครัวก็คือเราต้องดูแลเขาหาเงินเลี้ยงเขาให้เขา อยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีของผมก็นี่แหละ ต้องทำแบบนี้ในความคิดผมนะ อุ้มหน่อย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 ลองนะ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  ลองนะลองนะ มีลูกกี่คนแล้วครับแล้วลูกพี่เอกอายุเท่าไหร่บ้างก็เนี่ยครับ2 คนมีน้องอาร์มกับน้องเอิร์ธนะครับพี่อาร์มอายุ15น้องเอิร์ธนี่2 เดือนครับ เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม2 เดือนนะครับ2 คนครับ แล้วก็ พี่เอกมีลูกคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับแล้วตอนที่พี่เอกมีลูกพี่เอกทำงานอะไรอยู่ผมทำงานขับรถโฟล์คลิฟต์ตอนนั้นที่มีลูก แล้วก็เนี่ยมีน้องอาร์มตอนผมอายุประมาณ19 20ประมาณนั้นนะครับผมลูกคนแรกผมแล้วคนที่2ก็เพิ่งจะมีเลยห่างกันมาก15 ปีอ่ะ ข้อต่อไปเลยนะ มีสิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำไหมคะ มีสิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำไหมคะถ้ามีครับแล้วก็กำลังทำอยู่ก็คือเราพยายามจะสร้างฐานครอบครัวให้มั่นคงก็คืออยากมีทุกอย่างเหมือนคนทั่วไปแหละครับกำลังทำอยู่นะครับแต่ไม่มีครับที่อยากทำแต่ยังไม่ทำไม่มีแล้วครับแต่กำลังจะทำไม่ได้กำลังจะทำอยู่แต่มันยังไม่สมบูรณ์แบบแค่นั้นเองนะครับก็คืออยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีนู่นนี่นั่นเหมือนครอบครัวคนอื่นเขานั่นแหละเข้าใจไหมประมาณนั้นครับก็ ยิ่งมีคนนี้มาให้อุ้มมาให้ดูแลคือเราไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็หายเหนื่อย โอเคครับ น่าจะเป็นข้อสุดท้ายและของ EP นี้นะครับผม เวลารู้สึกท้อหรือเหนื่อยรับมือยังไงคะ อยากรู้จากคนที่ผ่านอะไรมาเยอะอยากเข้าใจผู้ใหญ่เยอะขึ้นด้วยค่ะถ้านอกเรื่องก็ไม่เป็นไรนะคะ เวลารู้สึกท้อนี่ไง เบื้องหลัง เวลาเราท้อเนี่ย แล้วก็ครอบครัวครับเราทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเราทำงานมาเหนื่อยแค่อย่างที่บอกใน EP แรกก็คือผมทำงานด้วยกลับมา stream ด้วยแล้วนอนดึกตื่นเช้าทำงานวนอย่างเงี้ยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากเลยนะ เหนื่อยมากเลยนะแต่เบื้องหลังก็คือนี่ครับกลับมาปุ๊บเราเห็นรอยยิ้มเขาเราเห็นความสุขของเขานี่แหละ เนี่ยมันก็คือเหมือนยาดีที่ทำให้เราหายเหนื่อย นี่ เนี่ยมันคือยาดีที่ทำให้เราหายเหนื่อยครับก็คือ ผมทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพื่อครอบครัวแหละเพื่อ ให้เขาอยู่แบบสบายให้อยู่แบบ อยู่ดีกินดีอย่างเงี้ยก็คือเราเหนื่อยทนเหนื่อยก็เพื่อพวกเขาแหละครับเนี่ยก็คือ เวลาเราท้อเราจะหันมาหาพวกเขาถ้าพวกเขายิ้มคือเรา ท้อไม่ได้ ท้อไม่ได้แล้วก็ต้องห้ามถอยด้วยเราต้องเดินหน้าต่อไป ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Q&A นะครับ EP ที่ 2 ก็ไม่น่า เป็นคำถามไหนที่ไม่ได้เลือกมาตอบ มันก็อาจจะซ้ำๆกับคนอื่นบ้างนะครับ ก็คือ อาจจะแบบ เลือกมาแค่คำถามเดียวนะครับอะไรอ่ะ สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับยังนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนนะครับ ที่คอย support คอยสนับสนุนผมตลอดมาดีกว่าทุกคน คือเบื้องหลังทุกคนก็คือ ของผมเบื้องหลังผมของผมก็คือคนดูนี่แหละ ถ้าไม่มีคนดูก็อาจจะไม่มีผมนะครับ ก็คือรายได้ก็มาจากทุกคนนี่แหละ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันตลอดมานะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ายังมีคำถามที่ออกมาแล้วยังไม่ได้ตอบอีกก็อาจจะมาทำให้อีกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเลย บาย บายนั่งดีนั่งดีบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย